สอง วิหารวรรค หมวดว่าด้วยวิหารธรรม หนึ่ง ปฐมวิหารสูตร ว่าด้วยวิหารธรรมสูตรที่หนึ่ง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราปรารถนาจะหลีกเร้นสักครึ่งเดือน ใครๆอย่าเข้าไปหาเรา ยกเว้นภิกษุผู้นำอาหารบิณฑบาตเข้าไปให้รูปเดียว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ในครึ่งเดือนนี้จึงไม่มีใครเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเลย ยกเว้นภิกษุผู้นำอาหารบิณฑบาตไปทูลถวายรูปเดียว ครั้นครึ่งเดือนนั้นผ่านไป พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้นแล้ว รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เรานั้นแรกตรัสรู้ได้อยู่ด้วยส่วนแห่งวิหารธรรม ธรรมเป็นเครื่องอยู่ รู้ชัดอย่างนี้ว่า เพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี ละถึง เพราะมิจฉาสมาธิเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะสัมมาสมาธิเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะฉันทะเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะวิตกเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะสัญญาเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะฉันทะวิตกและสัญญาเป็นธรรมไม่สงบเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะฉันทะวิตกและสัญญาเป็นธรรมสงบเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี ความพยายามเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุมีอยู่ แต่เพราะเมื่อยังไม่ได้บรรลุฐานะนั้นเป็นปัจจัย ความเสวยอารมณ์จึงมี ปฐมวิหารสูตรที่หนึ่งจบ สอง ทุติยวิหารสูตร ว่าด้วย วิหารธรรมสูตรที่สอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย เราปรารถนาจะหลีกเร้นตลอดสามเดือน ใครๆอย่าเข้าไปหาเรา ยกเว้นภิกษุผู้นำอาหารบิณฑบาตเข้าไปให้รูปเดียว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ในสามเดือนนี้จึงไม่มีใครเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเลย ยกเว้นภิกษุผู้นำอาหารบิณฑบาตเข้าไปทูลถวายรูปเดียว ครั้นสามเดือนนั้นผ่านไป พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้นแล้ว รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เรานั้นแรกตรัสรู้ได้อยู่ด้วยส่วนแห่งวิหารธรรม รู้ชัดอย่างนี้ว่า เพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นธรรมสงบเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นธรรมสงบเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี ละถึงเพราะมิจฉาสมาธิเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะมิจฉาสมาธิเป็นธรรมสงบเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะสัมมาสมาธิเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะสัมมาสมาธิเป็นธรรมสงบเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะฉันทะเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะฉันทะเป็นธรรมสงบเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะวิตกเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะวิตกเป็นธรรมสงบเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะสัญญาเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะสัญญาเป็นธรรมสงบเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะฉันทะวิตกและสัญญาเป็นธรรมไม่สงบเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี เพราะฉันทะวิตกและสัญญาเป็นธรรมสงบเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี ความพยายามเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุมีอยู่ แต่เพราะเมื่อยังไม่ได้บรรลุฐานะนั้นเป็นปัจจัยความเสวยอารมณ์จึงมี ทุติยวิหารสูตรที่สองจบ สาม เสขสูตรว่าด้วยองคุณของพระเสขะ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ นั่งณที่สมควรได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ตรัสว่าพระเสขะพระเสขะ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอภิกษุจึงชื่อว่าเป็นพระเสขะ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิอันเป็นของพระเสขะ ละถึง ประกอบด้วยสัมมาสมาธิอันเป็นของพระเสขะ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลภิกษุจึงชื่อว่าเป็นพระเสขะ เสขสูตรที่สามจบ สี่ ปฐมอุปาทสูตร ว่าด้วยความเกิดขึ้นแห่งธรรมสูตรที่หนึ่ง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายธรรมแปดประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น เว้นความอุบัติขึ้นของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่เกิดขึ้น ธรรมแปดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ละถึง แปด สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายธรรมแปดประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น เว้นความอุบัติขึ้นของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่เกิดขึ้น ปฐมอุปาทสูตรที่สี่จบ ห้า ทุติยอุปาทสูตร ว่าด้วยความเกิดขึ้นแห่งธรรมสูตรที่สอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายธรรมแปดประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น เว้นวินัยของพระสุคตย่อมไม่เกิดขึ้น ธรรมแปดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ละถึง แปด สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายธรรมแปดประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น เว้นวินัยของพระสุคตย่อมไม่เกิดขึ้น ทุติยอุปาทสูตรที่ห้าจบ หก ปฐมปริสุทธสูตรว่าด้วยธรรมอันบริสุทธิ์สูตรที่หนึ่ง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายธรรมแปดประการนี้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น เว้นความอุบัติขึ้นของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่เกิดขึ้น ธรรมแปดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ละถึง แปด สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายธรรมแปดประการนี้แลบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น เว้นความอุบัติขึ้นของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่เกิดขึ้น ปฐมปริสุทธสูตรที่หกจบ เจ็ด ทุติยปริสุทธสูตรว่าด้วยธรรมอันบริสุทธิ์สูตรที่สอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายธรรมแปดประการนี้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น เว้นวินัยของพระสุคตย่อมไม่เกิดขึ้น ธรรมแปดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ละถึง แปด สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายธรรมแปดประการนี้แลบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นเว้นวินัยของพระสุคตย่อมไม่เกิดขึ้น ทุติยปริสุทธสูตรที่เจ็ดจบ แปด ปฐมกุกุตารามสูตร ว่าด้วยการสนทนาธรรมในกุกุตารามสูตรที่หนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งท่านพระอานนท์กับท่านพระภัททะอยู่ที่กุกุตารามเขตเมืองปาตลิบุตร ครั้นในเวลาเย็นท่านพระภัททะออกจากที่หลีกเร้นเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจพอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร ได้เรียนถามท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า ท่านอานนท์ที่เรียกกันว่าอพรหมจรรย์อพรหมจรรย์อพรหมจรรย์เป็นอย่างไร ท่านพระอานนท์ตอบว่าดีละดีละท่านภัททะ ปัญญาใฝ่รู้ของท่านดีนักปฏิภาณดีนักสอบถามเข้าที ก็ท่านถามว่าที่เรียกกันว่าอพรหมจรรย์อพรหมจรรย์อพรหมจรรย์เป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นผู้มีอายุ ผู้มีอายุ มิจฉามรรคทางผิดมีองค์แปดนี้แลเป็นอพรหมจรรย์ได้แก่ หนึ่ง มิจฉาทิฏฐิ ละถึง แปด มิจฉาสมาธิ ปฐมกุกุตารามสูตรที่แปดจบ เก้า ทุติยกุกุตารามสูตร ว่าด้วยการสนทนาธรรมในกุกุตารามสูตรที่สอง เรื่องเกิดขึ้นที่เมืองปาตลิบุตร ท่านพระภัททะได้เรียนถามท่านพระอานนท์ว่า ท่านอานนท์ที่เรียกกันว่าพรหมจรรย์พรหมจรรย์พรหมจรรย์เป็นอย่างไร ที่สุดแห่งพรหมจรรย์เป็นอย่างไร ท่านพระอานนท์ตอบว่าดีละดีละท่านภัททะ ปัญญาใฝ่รู้ของท่านดีนักปฏิภาณดีนักสอบถามเข้าที ก็ท่านถามว่าที่เรียกกันว่าพรหมจรรย์พรหมจรรย์พรหมจรรย์เป็นอย่างไรที่สุดแห่งพรหมจรรย์เป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นผู้มีอายุ ผู้มีอายุอริยมรรคมีองค์แปดนี้แลเป็นพรหมจรรย์ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ละถึง แปด สัมมาสมาธิ ธรรมเป็นที่สิ้นราคะโทสะและโมหะ นี้เป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ทุติยกุกุตารามสูตรที่เก้าจบ สิบ ตติยกุกุตารามสูตร ว่าด้วยการสนทนาธรรมในกุกุตารามสูตรที่สาม เรื่องเกิดขึ้นที่เมืองปาตาลิบุตร ท่านพระภัททะได้เรียนถามท่านพระอานนท์ว่า ท่านอานนท์ที่เรียกกันว่าพรหมจรรย์พรหมจรรย์พรหมจรรย์เป็นอย่างไรพรหมจารีเป็นอย่างไร ที่สุดแห่งพรหมจรรย์เป็นอย่างไร ท่านพระอานนท์ตอบว่า ดีละดีละท่านภัททะ ปัญญาใฝ่รู้ของท่านดีนักปฏิภาณดีนักสอบถามเข้าที ก็ท่านถามว่าที่เรียกกันว่าพรหมจรรย์พรหมจรรย์พรหมจรรย์เป็นอย่างไร พรหมจารีเป็นอย่างไร ที่สุดแห่งพรหมจรรย์เป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นผู้มีอายุ ผู้มีอายุ อริยมรรคมีองค์แปดนี้แลเป็นพรหมจรรย์ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ละถึง แปด สัมมาสมาธิ บุคคลผู้ประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี้เรียกว่าพรหมจารี ธรรมเป็นที่สิ้นราคะโทสะและโมหะนี้เป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ พระสูตรสามสูตรมีเหตุเกิดอย่างเดียวกันตติยกุกุตารามสูตรที่สิบจบ วิหารวรรคที่สองจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง ปฐมวิหารสูตร สอง ทุติยวิหารสูตร สาม เสกขสูตร สี่ ปฐมอุปาทสูตร ห้า ทุติยอุปาทสูตร หก ปฐมปริสุทธสูตร เจ็ด ทุติยปริสุทธสูตร แปด ปฐมกุกุตารามสูตร เก้า ทุติยกุกุตารามสูตร สิบ ตติยกุกุตารามสูตร